เออ นั่งตักพ่อ อ่าตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเด้อพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
สุปพยัญชนะสัมปนัง
สุปพยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โพธนัง
โภทนัง
อุทกังวลัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ข้าวสุกข้าวสาลี
ข้าวสุกข้าวสาลี
พร้อมด้วยแกงและกับ
พร้อมด้วยแกงและกับ
และน้ำอันประเสริฐนี้
และน้ำอันประเสริฐนี้
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
สาธุ อาสภาพครับของถวายเด้อ อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยัง ภันเต
ปิณฑปาตานิ
ปิณฑปาตานิ
สัปปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บิณฑปาตานิ
ปิณฑปาตานิ
สัปปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินันจา
อาทีนัญจะ
ยาตกานันจา
ญาตกานัญจะ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
ทุกขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ข้าวบิณฑบาต
ข้าวบิณฑบาต
พร้อมด้วยภัตตาหาร
พร้อมด้วยภัตตาหาร
และของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และของที่เป็นบริว ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์ได้โปรดรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์ได้โปรดรับ
ข้าวบิณฑบาต
ข้าวบิณฑบาต
พร้อมด้วยภัตตาหาร
พร้อมด้วยภัตตาหาร
และของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่ออุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้
เพื่ออุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้
ให้แก่
ให้แก่
หลวงปู่อ่อนโลกิตะธัมโม
หลวงปู่อ่อน
คุณแม่ชีจำปาฝ่ายพระนอม
คุณแม่ชีจำปา
คุณแม่ชีดวงแขฝ่ายพระนอม
คุณแม่ชีดวงแขฝ่ายพระนอม
คุณพ่อสมัยฝ่ายพระนอม
คุณพ่อสมัยฝ่ายพระนอม
คุณแม่ตีฝ่ายพระนอม
คุณแม่ตีฝ่ายพระนอม
คุณพ่อบัวศรีสุวรรณโส
คุณพ่อบัวศรีสุวรรณโส
คุณแม่ใบสุวรรณโส
คุณแม่ใบสุวรรณโส
คุณพ่อทาเดชพระสอน
คุณพ่อทาเดชพระสอน
คุณแม่พ่ายเดชพระสอน
คุณแม่ไพเดชพระสอน
นางสาวสมดีสุวรรณโส
นางสาวสมดีสุวรรณโส
และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
มีคุณบิดามารดา
มีคุณบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
เทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
พระภูมิเจ้าที
พ่ระภูมิเจ้าที่
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และญาติญาติทั้งหลาย
และญาติญาติทั้งหลาย
ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ผู้ที่ท่านล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วนั้น
ผู้ที่ท่านล่วงลับขันธ์ไปแล้วนั้น
หากท่านมีทุกข์
หากท่านมีทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านมีสุขแล้ว
ถ้าท่านมีสุขแล้ว
ขอให้ท่านมีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้ท่านมีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สุขินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสาวะ
อาสาวะ
ขยะวหังโหตุเม
ยะวหังโหตุเม
อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเล
ทานของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทานของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอจงเป็นอุปนิสัย
ขอจงเป็นอุ อุปนิสัย
และเป็นปัจจัย
และเป็นปัจจัย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้พบความสุข
ได้พบความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
และเข้าถึง
และเข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุ
ยก มา มาพระทหารกับถวาย วาจานวเจตัสสวา พุทเทกุกมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุอาจยันตัง กาลันตาเลสังวริตุวะพุทเท กายเยนวจานวเจตัสสวา ธัมเมกุกมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหาตุอาจยันตัง กาลันตะเลสังวริตุวะธัมเม กายเยนวจานวเจตัสสวา เกกุกมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุอาจยันตัง กาลันตะเลสังวริตุวะสังเฆ
เตรียมกรวดน้ำรับพรเด้อจะเห็นหน้าตาผู้จากไปก็ดีที่ยังอยู่ก็ดีเด้อบิดามารดาปู่ย่าตายาย ลูกหลานเหลนโหลนญาติมิตร ญาติมิตรสหายเดี๋ยวจะเห็นหน้าตาเด้อ
ขอโอกาสครับ เนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของกระผมอาตมาภาพ อาจตุปัจจัยที่ญาติโยมแม่ชี ก็ดีที่ได้บูชาธรรมมากับผมอาตมาภาพก็น้อม ถวายช่วยงานปฏิบัติธรรมเจ้าอธิการไพรัตน์ชินวโร เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลพนอมเขตหนึ่ง ขออภัย เจ้าคณะอำเภอพนอมเขตหนึ่งเนาะให้เป็นบุญเป็นกุศลนึกถึงบุญบ่อยๆได้บุญบ่อยๆสาธุบ่อยๆได้บุญบ่อยๆตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำรับพรเด้อ
เป็นเพิ่นว่าบ่ล่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโส ยถา ง
สัพพิติโย วิ วัน
ยันตุสัพพะโลโค วินัสตุมาเตภวันวันตราย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเน
จัง
อุตตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโน สุขัง
อารัง
เต อัตถรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธัสสะ
สเน
อโร คาสุขิตาโหทัสสะหสะเพหิยาติปิภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพ
ปะเท
วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตม
ภวัน
ตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
นุภาเว
นาสัทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรัก
ขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาสุทิภ วันตุเต อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัจจายคุณุตตราอาจาริโยอินทาจตุโลกาปาราจเทวตายาโม
มิตามนุ
สัจจมาชาตาเวริกาปิจาสพเพสัพตาสุขีโหนตุปุญญานิปักกตานิเมสุขังจติวิตังเทนตุขิปังปาเปทะโวมาตัง
อิมินา
ปุญญกัมเมนะอิมินาอุติเสนาจาขิปาหังโสระเพเจวตันหุปาทานาเชทานังเยสันตาเนหินาธัมมา
ยาวานิพานาโตมะมัง
นาสันตุสัพพทาเยวะยตาชาโตภะเวภะเวอุชุจิตตังสติปัญญาสละเลโกวริยัมหินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุญจะ
ริเย
สุเมพุทธาปิปาวารโรนาโทธัมโมนาโทวารุตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเทโสตมา นามาโลกาสังละพันตุมา
ครูบาอาจารย์ ญาติโยมกลับมาพร้อมกันเด้อ